เกิดเรื่องนี้แล้วครับ
อ้าว พังเหรอทำไมอ่ะ สวัสดีครับทุกคนวันที่2นะครับจะพาทุกคนไป ออกบูธขาย กรอบรูปนาฬิกากับน้องโชกุนเหมือนเดิมน้องโชกุนสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
ดีครับ
ตอนนี้ก็ 15:05 น.นะครับบอกเลยว่าสภาพอากาศไม่เป็นใจเลยฮะวันนี้
ครับ
เราจะได้ขายไหมวันนี้
ได้ขายอยู่แล้ว
ได้ขายอยู่แล้วแต่ที่รู้ๆนะครับวันนี้นะครับน้องโชกุนทำการขายให้ผม2ชิ้นแล้วช่วงเที่ยงวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกเขาเอาไปโพสต์ใน Facebook ที่เขาไปกับผมเมื่อวานแล้วก็มีเพื่อนใน Facebook รุ่นพี่หรือป้าของเขานี่แหละทักก็ เขาเอาตัวอย่างเขาเอารูปภาพไปเสนอที่บ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาตัวอย่างเอารูปภาพไปเสนอเอาโปรโมชั่นไปเสนอคุณป้า
ครับ
กลับมาพร้อมเงินครับ300 บาท <laughs> เก่งมากครับกลับมาพร้อมเงิน300 บาทเอามาให้ผมแล้วก็บอกว่าโชกุนขายได้2อันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่งรูปเข้ามาทางไลน์แล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิดร้านวันนี้เราค่อยทำให้เขาพรุ่งนี้ขอบคุณน้องโชกุนด้วยเก่งมากครับผมกัดฟันสู้ครับทุกคน ผมอยากให้ดูสภาพอากาศ ไม่เป็นใจเลยอ่ะคือ มันเป็นตลาดเปิดท้ายใช่ไหมครับแล้วก็มันไม่มีหลังคาใช่ไหมครับเราก็ต้องใช้เต็นท์สภาพอากาศแบบนี้แน่นอนครับผมลูกค้าเขาก็จะไม่เดินแล้วก็พ่อค้าเองก็ลำบากในการทำออกบูธจัดทำแล้วก็ด้วยหน้างานของผมมันอิเล็กทรอนิกส์มันเยอะใช่ไหมครับแล้วก็พวกกระดาษด้วยพวกไม้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยสายไฟด้วยทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งเครื่องปริ้น ยากมากหนักใจ บอกเลยว่าหนักใจครับท่านผู้ชม ก็ขอกำลังใจด้วยนะครับผมขอ ทุกคนช่วยกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจผมกับน้องโชกุนด้วยนะครับผมตอนนี้ผมก็พยายามพาน้องโชกุนออกไปฝึกงานข้างนอกทำงาน หาประสบการณ์นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะสนับสนุนให้เขาเปิดช่องของตัวเองนะยังไงก็ถ้าเขามีช่องแล้วก็ฝากให้ช่วยติดตามด้วยนะครับ เป็นลูกชายของเพื่อนผมเพื่อนเลิฟผมนั่นเองนะครับโอเคไป let's go ออกมาก็เจอกับ กลุ่มฝนที่หนักเอาการเลยทีเดียว
ร่างกายนี่มันสักได้ไหม
กันน้ำไม่ถ้าไม่กันน้ำก็พัง
มันกันหนักที่มันจะสักซ้าย สักไว้เตอร์
ได้ใจ โอ้ เรากินไก่ KFC กันไหม ฮะ กินไหม
กิน
ไป
Let's go.
Let's go ชวนน้องโชกุนกิน KFC ก่อน ฝนตกครับทุกคน คุณเอาชุดไหน
เอาอะไรก็ได้
อ๋อ ชุดไก่โดนใจ2ชุด ไก่ทอด2ชิ้นกินหมดไหม ฮะ หมดไหม อันนี้ต้องเรียนวิชาคำนวณมานะครับทุกคน โอ้ย ผมไม่ได้ อร่อยแค่คนเดียวนะครับ ครัวคุณเองก็อร่อยเหมือนกันนะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
ก็ขายดีจะพาทุกคนไปกินหมูกระทะ ดีไหม
ดี
เอายังไม่อิ่ม
ยังไม่หมด
ฮะ ยังไม่อิ่มเหรอ
ยังไม่หมด
<laughs> ดูดไอ้ดังๆแล้วก็แบบเลอให้ดังๆหน่อย <laughs> เลอโชว์หน่อยเลอโชว์ <laughs> ดังไหมไม่ดังเหรอ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
อะ <laughs> อ้าว พังเหรอ <laughs> ทำไมอ่ะ อ่ะหยิบร่มมาเดี๋ยวเข้าไปซ่อมครับ <laughs>
เรื่องใหญ่ครับเรื่องใหญ่
เนี่ยอ่ะ
เข้าไปตั้งเมนูไม่ได้
เดี๋ยว คนครับด้วยปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าตอนนี้ น้องโชกุนเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเดินได้เนื่องจากว่ารองเท้าขาดเพราะฉะนั้นแล้ว ซ่อมก่อนดีไหม
ไม่ต้องเมนูอะไร
ซ่อมเลยอ่ะถือกล้อง เรียบร้อยครับผม ใช้น็อต1 นิ้วยัดเข้าไป3 ตัวก็ แข็ง เห็นไหมฮะไม่หลุดแน่นอน รับประกัน10 ปี
บอกว่า น้องคุณอยากเป็นยูทูบเบอร์ แบบพี่ท็อป เขาเพิ่งทำคลิปแบบปีเดียวปีนี้เขาดังเนี่ยเขาดังเขาได้เบี้ยเขารวย
เขาดันตัวเองอะเป็นไงเขามีทีมงานตัดต่อก็ทำเป็นอาชีพอะไรแบบนั้นคือเขาทำจริงๆอ่ะ คือเขามีทีมงานมีคนจ้างเอ้ย
เขามีเพื่อนแค่คนเดียวแต่ต่ออยู่
มีตากล้อง
ตากล้องคนเดียว ตัดต่อคนเดียว
มีคน เขาต้องจ้างอะไรประมาณนั้น
แค่นั้น เขาก็ยวนช่องคนแก่นึงเขาทำเขาดันแบบ เขาซื้อนกก่อนตอนแรกซื้อนกเลี้ยงงู บอลไปทอดเลี้ยง นกปอพัด
17:37 นาทีครับทุกคนผมก็อยู่ที่ เปิดท้ายประมงใหม่ ดูเรดาร์แล้วนะครับเมื่อกี้แล้วก็ ดู ท้องฟ้าแล้ว
ไม่โอเค
<laughs> หมด ความหวังนั่งน้ำตาลิน โชกุน
ครับ รอดูต่อไป
<laughs> ทุกคนครับผมจะเนี่ยลงเม็ดอีกแล้วฮะ
6 โมงก็ลงได้
6 โมงก็ลงได้ใช่แต่ว่า
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
นู่นน่ะเห็นไหมฮะนู่นน่ะมันขึ้นดำมืดมาเลยครับทุกคนเห็นไหมครับ มันมาเป็นระลอกระลอกเลยฮะ เอ้ยอยากได้ตังค์ก็อยากได้ตังค์ฮะแต่ดูแล้ว <laughs> คุณ
ครับ
ถอดใจไหม
รอต่อไป
รออีก1 ชั่วโมงแต่ดูสภาพแล้วไม่น่าจะผ่านแล้วแหละมีเปอร์เซ็นต์อยู่แค่ 30% ถอดใจไป 70% แล้ว ลุ้นต่อไปอีก1 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวถ้าค่ำลงเมื่อไหร่ฝนยังไม่หยุดก็เอาเป็นว่าเราล้มเลิกนะ กลับบ้าน
ครับ เหมือนนอนไม่เดิน
โอเค ครับทุกคน 17:32 น.นะครับตอนนี้ก็ถอดใจแล้ว ถอดนะ
โอเคครับ
<laughs> ถอดเถอะ เพราะว่า
ดูพรุ่งนี้ต่อ
ท่วมครับแล้วก็ ดูยังไง ถอดเถอะอ่ะ ถอดแล้ว
ไม่มีใครเดินเลยครับ
ไม่มีใครเดินเลย แต่ว่าปักหลักอยู่ตรงนี้อีกสักครู่หนึ่งแล้วกัน นะครับให้มืดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแยกย้ายกลับ